สวัสดีค่ะ อ่า ทักทายทุกคนนะคะ พอดีโฟเพิ่งกลับมาจากเรียน <laughs> แล้วก็ โฟมานั่งรอรถบัสนะคะ ก็เลยแบบแวะมากินวันนี้ฝนมันตกไง แล้วรอรถบัส รถบัสจะมาประมาณ ประมาณเกือบบ่ายสอง บ่ายโมงสี่สิบห้า โฟนัดปกติอะค่ะ แล้วโฟเลิกเรียนมาถึงเร็ว โฟก็เลยมา ซื้อลุมเปีย <laughs> เอ้ย มากินเปาะเปี๊ยะ เปาะเปี๊ยะทอดนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกล้วย อันนี้ให้ดูว่าเป็นอะไร อันนี้เป็นแบบเป็นห่อข้าว <laughs> ห่อข้าวไปโรงเรียนมันเหลือ โฟแบบห่อกล้วยไปแล้วก็พวกขนมปังต่างๆอะค่ะ แล้วก็มันเหลือโฟก็เลย จะเอามากิน แกะให้ดู อันนี้เป็นกล้วยหอมแต่แบบมัน มัน มันใบใหญ่มาก โฟก็เลยตัดออกเป็นสองชิ้น <laughs> นี่กล้วย แต่อาหารโฟหมดแล้วนะ แล้วก็ น้ำเปล่าขวดหนึ่งพกมาแล้วก็ มาดู อันนี้เป็นแบบกระเป๋าเรียนโฟ ให้ดูว่าในกระเป๋าเรียนโฟมีอะไรบ้าง <laughs> มีอะไร อันนี้เป็นร้านที่แบบนั่งกิน ก็แบบ มีแต่แบบหนังทรงหนังสือ แล้วก็แบบ ห่อข้าวต่างๆ ปกติโฟจะแบบจะใส่ไว้ในอันนี้ อุ้ย โฟหาไม่เจอ อันนี้มี หมวกคู่ใจ <laughs> ขาดไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ แหละพวกแบบหนังทรงหนังสือโฟ โฟจะใช้กระเป๋า กระเป๋าใบใหญ่ต้องใช้กระเป๋าใบใหญ่ขนาดนี้เลย เพราะว่า แล้วก็นี่อันนี้เปิดใช้แล้วของคุณอ้อย <laughs> ดีมากๆเลย เดี๋ยวกินก่อน เดี๋ยวมากินไอ้นี่กัน มากิน อ่า ปอเปี๊ยะกัน เดี๋ยวนะคะ โฟตั้งอันนี้ก่อน ก็แบบ กิน ชิมก่อน ร้านเนี้ยโฟจะมากินประจำ ถ้าโฟแบบไปเรียนแล้วก็แบบนั่งรถ แบบมารอรถอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมานั่งกินประจำ อืม มันจะร้อนหน่อย แต่ร้านนี้อร่อยกว่า อร่อยกว่าที่โฟไปกินที่ซาวน่าค่ะ อืม น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเขาก็อร่อยมาก อืม เนาะ ปอเปี๊ยะแค่นี้มีประมาณห้าอัน ประมาณ เอ่อ สามยูโร สามยูโรก็ประมาณ ร้อยห้าสิบบาทบ้านเรา อืม สามห้าสิบ สี่ห้า ยี่สิบ ไม่ใช่ดิ ประมาณเกือบสองร้อย นี่ก็น้ำขวดหนึ่งก็ น้ำก็หนึ่งยูโรก็ประมาณแบบสี่สิบกว่าบาท ห้าสิบบาทบ้านเรา ขวดแค่นี้ แต่ปกติโฟไปเรียนนะ โฟจะห่อ โฟจะมีขวดน้ำเล็กๆอะค่ะ ก็ขวดประมาณนี้แหละ จะเอาไปจากบ้าน แล้วก็ เพราะว่าพอไปถึงโรงเรียนนะ โฟก็ดื่มกาแฟ ดื่มกาแฟแล้วโฟจะแบบว่าดื่มน้ำเยอะมาก ร้านเขานั่งนั่งนะสบายสบายมันเป็นร้านแบบนี้เดี๋ยวให้ดู นั่งนั่งเล่นมันอยู่ตรงป้ายรถเมล์ ใกล้ๆป้ายรถเมล์ เดี๋ยวโฟจะถ่ายป้ายรถเมล์ให้ดู <laughs> ตอน เดี๋ยวรอกินเสร็จแบบประมาณสักแบบก่อนรถบัสเล็กมาประมาณสิบนาที โฟถึงจะออกไปเพราะว่า มันหนาวมากค่ะข้างนอก เนาะ ให้ดูบรรยากาศข้างนอกโฟนั่งอยู่ข้างในนะ บรรยากาศข้างนอก ฝนตก วันนี้อากาศแบบ ทั้งหนาวทั้งฝนทั้งลม แบบลมโฟนี่เหมือนแบบจะ <laughs> จะปลิวเลยนะ <laughs> โอเคนะคะโฟทักทายทุกคนแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยเจอกันนะคะ เดี๋ยวถ่ายป้ายรถเมล์ไปให้ดูบ๊ายบาย